ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Anny อิน อเมริกา เป็นช่องเล็กๆนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ Anny อิน อเมริกา วันนี้เราจะมาผัดซีฟู้ดใส่หน่อไม้นะคะ ผัดพริกแกงหน่อไม้ใส่กุ้งกับหอยแมลงภู่นะ วันนี้ภาพอาจจะไม่ครบแล้วก็เสียงอาจจะวนๆวนไปทุกคนอ่าต้องขออภัยเพื่อนๆนะ จัดไปทุกคนนะ เราก็ค่อยๆประติดประต่อไปนะ ใส่น้ำมันนะคะ ใส่พริกแกงลงไปเนาะ ผัดพริกแกงก่อนทุกคน พริกแกงบ้านนี้อาจจะผัดไม่ค่อยฉุนเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเอ่ออีกคนหนึ่งชอบทาน อีกคนหนึ่งก็คือไม่ค่อยชอบกลิ่นนะคะ ของอาหารไทยเนาะ ก็ต้องเข้าใจเขานะว่าพริกแกงผัดแล้วมันฉุนจริงๆ ขนาดเรากว่าจะผัดเสร็จก็จามเป็นหลายรอบนะคะ กว่าจะผัดได้หนึ่งจานหนึ่งเมนู โอเคอะว่าไปทุกคนนะ ใส่พริกแกงใส่น้ำมันลงไปนะ ผัดสักนิดนึง เดี๋ยวเราจะใส่หอยแมลงภู่ที่เราเก็บมาจากทะเลนะคะ ทุกคนเราก็เก็บมาแล้วก็เอามาต้มเนาะ เสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็ใส่ช่องเอ่อแช่แข็งไว้นะคะ เวลาเราจะทานก็นี่เลยนะ เอาออกมาให้ละลายจากความเย็นนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาปรุงอาหารก็สดแล้วก็อร่อยเหมือนเดิมนะคะ สำหรับหอยแมลงภู่ที่เราเก็บมาเองจากทะเลเลยนะ ประมาณนี้ทุกคนจะใส่กุ้งลงไปด้วยนะ ไม่มีใบโหระพาทุกคนเราทำเท่าที่เรามีนะ เมนูล้างตู้เย็นก็ว่าได้ เพราะว่าบ้านนี้คือเมื่อก่อนมันต้องทานอาหารไทยทุกคนมันต้องมีครบทุกอย่าง ถ้ามีอุปกรณ์วัตถุดิบไม่ครบก็คือไม่ได้กินก็คือไม่แกงเนาะ เพราะว่ามันไม่ครบสูตร สูตรนี้มันต้องมีใบโหระพา มันต้องมีเอ่อพริกหยวก มันต้องมีพริกสด มันต้องมีเอ่อกระเทียม มันต้องมีเอ่อพริกไทยอ่อนนะคะ มันต้องมีอะ แต่ว่านะสี่สิบบวก สี่สิบบวกแล้วอะไรก็ทานได้ มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้น มีอะไรก็ทานไป เออนะ มันมุมนี้แล้วนะคะ ใครเป็นบ้างเอ่ยนะ สำหรับ Anny ก็เป็นอย่างมากเลย มีเท่าไหร่ทานเท่านั้นเลยนะ อืม พอๆกับเงินในกระเป๋า มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น <laughs> ประมาณนั้นทุกคนนะ อ่า เดี๋ยวรอให้กุ้งกับ เอ่อ หอยแมลงภู่นะคะ ร้อนนิดหนึ่งทุกคนนะ เสร็จแล้วเราก็จะผัดใส่พริกหยวกลงไปนะคะ ใส่หน่อไม้กระป๋องนะคะ ก็อ่อนดีเหมือนกันทุกคนนะ น่าจะอร่อยนะคะ เมนูนี้เนาะ ผัดให้น้ำงวดนิดนึงทุกคน เดี๋ยวเวลาเราใส่หน่อไม้ลงไป อันนี้จะเติมน้ำไปสักเล็กน้อยนะคะ กระทะก็เริ่มร้อนมากๆแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงเครื่องนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็ง่ายๆเลย เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เป็น ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่เกลือสีชมพูลงไปนิดนึงปลายช้อนเนาะเพื่อความอร่อยนะคะ ตัดน้ำตาลนิดเดียว เพราะว่าเพราะว่าเราไม่ทานผงนัวนะคะ เราไม่มีผงชูรสทุกคนนะ ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึง เออ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดเดียวนะคะ พอได้กลิ่นก็พอ เพราะว่าพริกแกงก็น่าจะมีความเค็มแล้วนะคะ นี่เลยผัดลงไปทุกคนมีแค่นี้นะคะ ถ้าใส่ใบโหระพายิ่งหอมมากๆเลย แต่ว่าที่บ้านเราไม่มีนะคะ มีก็เป็นแบบแช่แข็งเนาะ พอว่าออกมาแล้วคือมันเป็นสีดำแล้วนะคะ อันนี้ก็อ่ะไม่ต้องใส่นะคะ เราไปแบบโมเมนต์นี่แหละทุกคน เน้นกับซีฟู้ดนะคะ เน้นกับกุ้งกับหอยแมลงภู่ แล้วก็เน้นกับหน่อไม้ อ่า ประมาณนี้ทุกคนหอมแล้วนะคะ กลิ่นฟุ้งทั่วบ้านเลย นาทีนี้ต้องคือแบบว่า ประตูหน้าต่างเปิดรับลมกันเลยทีเดียวนะ สำหรับเมนูนี้ฉุนไปทั้งบ้านเลยนะ ด้วยความอร่อยแล้วก็กลิ่นของพริกแกงนะคะ อร่อยเหมือนเดิม ทำที่ไหนก็อร่อยอาหารไทยนะ สูตรใครก็สูตรมันนะคะทุกคน ถ้าเหยาะนมคาร์เนชั่นไปอันนี้ว่าน่าจะอร่อยเลยนะ อืม แต่ก็เราก็ไม่ใส่นมนะ เราจะทำเหมือนแบบว่าผัดพริกแกงธรรมดา ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดนะคะเอาแบบไม่มีน้ำนะ เออ นะ น้ำนิดเดียวคลุกคลิกนะ ผัดแบบแห้งๆ เวลาเราทานเราก็จะมีไข่เจียวนะคะ มีน้ำพริกถ้วยเดิมเนาะ น้ำพริกสารพัดเมนูนะคะ ของน้ำพริกนรกนะ อันนี้ก็ซื้อมาจากเมืองไทยเลยนะ เป็นน้ำพริกปลาแห้งนะคะ เป็นน้ำพริกนรกปลาสลิดเนาะ แล้วก็เป็นน้ำพริกนรกแบบหลายรสเลยทุกคน เราก็ไม่ได้ทานอย่างเดียวเวลาเราทานอ่ะ อืม หน่อไม้เริ่มร้อนแล้วนะ ปรุงเครื่องแล้วนะคะ ใส่น้ำซอสลงไปทุกคน น้ำซอสอันนี้ก็เทใส่ถ้วย เทใส่รวมกันเลยนะ มีน้ำมันหอย มีเกลือสีชมพูนะ มีน้ำตาลนิดนึง มีซีอิ๊วขาว อ่า ผัดให้เข้ากัน เดี๋ยวรอให้ร้อนอีกสักนิดนึงทุกคน เมคชัวร์ว่ากุ้งของเราสุกแล้วนะ ส่วนหอยแมลงภู่ก็สุกอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราต้มแล้วก็ใส่ช่องแช่แข็งไว้นะคะ เก็บมาจากทะเลสดๆเลยทุกคนสดจริงๆ หอยแมลงภู่ความสดเนาะ เป็นสีส้มๆมากๆ เวลาถ่ายรูปมาเหมือนแบบว่า เป็นภาพที่ปรับสีนะคะ แต่จริงๆแล้วคือความสดจริงๆนะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนทุกคน ถ้าของมันสดนะ มันคืออร่อยมากๆเลยนะ เอ่อ อยู่ที่นี่ก็มีความโชคดีมากๆ เกี่ยวกับของทะเล เกี่ยวกับอาหารทะเล เกี่ยวกับการหาอาหารทุกคนนะ อยู่ฝั่งทะเลนะคะ มีความสมบูรณ์มากๆ แต่ว่าก็ต้องมีใบอนุญาตในการ ในการเก็บ แล้วก็มี เอ่อ จำนวนจำกัดนะคะสำหรับการเก็บเนาะไม่ว่าจะเป็นเห็ดเป็นกุ้งปูปลานะคะ หอยนานาชนิด เก็บได้ทุกชนิดเลย ถ้าวันไหนอากาศดีระดับน้ำลง เก็บได้ทุกวันเลยนะคะนี่ก็ดีไปอย่างหนึ่งทุกคนนะ มีของสดๆทานนะคะเราไม่ต้องซื้อเลยโปรตีนนะคะโปรตีนแทบจะไม่ได้ซื้อเลยทุกคนที่จะซื้อก็คือผักนะคะ เพราะว่าบ้าน Anny ไม่ได้อยู่บ้านสวนนะคะ ปลูกผักไม่ได้ เพราะว่ามันมีความสมบูรณ์ของกระรอกกระแตน้องกระต่ายนะคะนะก็แค่ออกจ่อๆดอกก็กินหมดแล้วนะคะ พืชผักเสียหายมากๆเลยเวลาปลูกนะมิฉะนั้นเราก็อ่ะซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ สะดวกสบายที่สุดเลยนะ ส่วนโปรตีนกุ้งหอยปูปลาก็เก็บมาได้หามาได้จากทะเลนะคะ อันนี้ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะที่มีของสดๆทานนะ เสร็จแล้วจ้าพร้อมเสิร์ฟนะคะ ตักใส่ถ้วยเลยทุกคนนะ ถ้วยนี้ก็ทานไม่หมดนะ อีกหลายวันกว่าจะหมด ใส่ถ้วยใส่กระปุกนะคะ ปิดฝาไว้เสร็จแล้วเข้าตู้เย็นเลย สะดวกสบายแม่บ้านยุคใหม่นะคะ แม่บ้านต่างแดนคือง่ายมาก ทำอาหารหนึ่งเมนูก็ทานได้เป็นอาทิตย์เลยนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปแล้วก็ คอมเมนต์ด้วยนะคะ Anny ขอบคุณมากๆ เราก็จะเจอกันคลิปต่อไปนะ ไม่รู้ว่าคลิปอะไรทุกคนก็รอชมเนาะ เพราะว่าเราทำเป็นแบบไลฟ์สไตล์นะคะ ไม่ได้จำกัดว่าวันนี้เราจะทำอะไรเนาะ เอาเป็นว่าวันไหนถ้าเรามีคลิปเราก็จะมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกัน ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะ ที่มาเป็นกำลังใจกันนะคะ Anny ขอบคุณมากๆค่ะ